ในนามผู้จัดงานนะครับ E-san Musis Fetivau นะครับในนามกลุ่มอีสานเขียวต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆกลุ่มทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รักเราคิดถึงกันนะครับ แล้วก็มาเจอกัน นะครับ กับการเดินก้าวสู่ครบรอบนะครับหนึ่งทศวรรษนะครับ เทศกาลดนตรีสัญชาติไทยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันกับพี่ๆทุกท่านนะครับฝากติดตามงานของพี่ๆทุกๆกลุ่มด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอพี่ๆพักผ่อนนะครับขอบคุณครับ
มันจะประมาณนี้